งานประจำปีก็เริ่มตั้งแต่เดือน 4 แรม 2 ค่ำของทุกปี เพราะฉะนั้นถ้าตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็คือของปีนี้ 2565 ก็ตรงกับ วันที่ 19 มีนางานเข้าฐาน จริงๆก็คือเป็นการไหว้ สักการะบรรพบุรุษ ซึ่งมีกันมาเป็นร่วมร้อยปีเป็นร้อยปี ผมก็ก่อนจะมีพิธีตรงนี้ มันมีสองพิธีอยู่ ก็คือ วันที่ 18 มีนานี้เขาเรียกว่าพิธีพราหมณ์ แต่ ก่อนจะถึงตรงโน้นก็ได้เท้าความว่ามันจะมี พิธีพราหมณ์ คือพิธีพราหมณ์ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นศาลาพระนารายณ์เนี่ย ท่านก็ คนจะมากราบไหว้บูชากันตลอดเป็นที่รู้กันในหมู่บ้านและตอนนี้ก็รู้สึกจะแพร่หลายออกไปข้างนอก ดังนั้นคือถ้าพอมีวันที่ 18 เนี่ยเขาจะทำพิธีตรงนี้จนจบกระบวนการอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็จะมีการต่อเนื่องถึงวันที่ 19 อีกวันหนึ่งก็คือเป็นพิธีเข้าฐานตรงโน้น ซึ่ง ใครจะมา บนบานศาลกล่าวหรือทำอะไรไว้ต่างๆเนี่ยเขาจะมาเขาเรียกว่าแก้บนก็คือมี ของที่เขาบนไว้เขาจะต้องมา ไหว้มาแก้กันวันที่ 19 แล้วก็มีทรง มีมโนรามีอะไรต่างๆมารำถวายท่าน แล้วก็ใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขอให้ท่านแก้ไขให้ในวันนั้น คือจะมีทำพิธีมีการเสกแป้งมีพรมน้ำมนต์คือทุกอย่างที่มัน ผมเองก็ผมอธิบายไม่ได้พอถึงจุดนั้นมัน ต้องพูดออกเป็นภาษาของท่าน โดยที่ว่า เราก็ เหมือนเป็นสื่อกลางให้แค่นั้นเอง ผมไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ใช่ต้องมาคิดเองอะไรเองต่างๆ เป็นตัวแทน ของรุ่นลุง รุ่นลุงเนี่ยเขาเป็นร่างทรงให้กับเจ้าเมืองข้างในเขาเรียกพญาโอทอง ปีนี้ไม่มั่นใจว่ามันเกิดเหตุการณ์ ไอ้โรคโควิด-19 นี้ มันจะมีปัญหากับพิธีการหรือเปล่า เพราะว่า คนเนี่ยเขาจะเข้ามา หนาแน่น แล้วก็การป้องกัน การติดเชื้อโควิดเนี่ยมันก็จะทำได้ลำบาก ทีนี้การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือจะต้องทำให้พิธี ในวันที่ 18 กับ 19 เนี่ยเป็นพิธีการที่เรียบง่าย คือต้องมีจัดระเบียบให้เข้ามาไหว้มากราบมา วางของ ไหว้ต่างๆเนี่ยให้ห่างๆกัน แล้วก็พิธีกรรมในการส่ง ต่างๆเนี่ยก็จะลดออกไป คือจะหยุดเอาเป็นไว้ปีต่อไป